สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับกิ๊กสตาร์คาร์รถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะคะ วันนี้พามาพบปะกับน้อง Toyota Vios คันนี้นะคะ เป็นตัวเครื่อง 1,500 นะคะ 1,500 cc ตัวนี้เป็นตัว J นะคะ ตัวเริ่มต้น แต่ออกที่สตาร์คาร์มีดียังไงนะคะ เปิดตัวก่อนเลยเนาะนี่เลย ให้แผ่นนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เราลงล้อแม็กมาให้แล้ว ปกติออกจากโรงงานนะคะ จะไม่ได้ล้อแม็กไปเนาะอ่ะแล้วก็มีในส่วนของสติกเกอร์นะคะสำหรับใครที่อยากจะออกที่กิ๊กแล้วแบบอยากจบเลยไม่อยากแต่งเพิ่มนะคะ Vios คันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์แถมในเรื่องของเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่อง 1,500 ด้วย แล้วก็เรื่องความกว้างขวางนะคะ แน่นอน Vios จะเห็นได้เต็มทั่วท้องถนนนะคะ คนใช้เยอะมากๆ แล้วเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านท้ายกันดีกว่าว่าแบกของได้เยอะขนาดไหน ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะกิ๊กเปิดไว้ให้เราเรียบร้อย แต่ว่าด้านท้ายนี้นะคะ จะต้องเปิดจากด้านในเนาะจะไม่สามารถเปิดจากตัวด้านท้ายตัวรถได้นะคะ เราก็สามารถกดได้เลย นี่คือในส่วนของด้านท้ายสัมภาระของเจ้า Toyota Vios คันนี้นะคะ ค่าตัวน้องนะคะอยู่ที่ 359000 เท่านั้นนะคะ ก็ถ้าอยากรู้รายละเอียดว่าอาชีพไหนออกได้บ้าง หรือออกไม่ได้นะคะ คอมเมนต์มาก็ได้ ถ้าไม่ได้อยากจะโทรมาหรือแอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวกิ๊กก็จะมีแอดมินนะคะ คอยตอบให้ตลอดเนาะ เดี๋ยวกิ๊กจะขึ้นในส่วนของวิดีโอให้ดูนะคะ ว่าด้านในเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับตัวเริ่มต้นคันนี้เนาะก็จะได้เป็นในส่วนของเบาะผ้าไปนะคะ ทุกคนส่วนในส่วนของคอนโซลวิทยุพวงมาลัยนะคะ ก็แทบจะไม่ต่างอะไรกับยาริสเลย ใครที่แบบดูไว้ว่าอยากจะได้ 5 ประตูยาริสหรือว่า Vios นะคะ ก็ลองเลือกดูอีกทีหนึ่งว่าความต้องการของเราเป็นแบบไหน อยากจะเน้นเครื่องยนต์หรือว่าอยากจะเน้นในเรื่องของการเก็บสัมภาระที่อยากจะได้อเนกประสงค์จากตัวรถนะคะ ก็อาจจะต้องแนะนำเป็นยาริสก็ทั้งหมดทั้งปวงอยากจะเอาคันไหนนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้เลย เพราะว่ากิ๊กยังมีอีกหลากหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น Honda Toyota Mitsu หรือ Mazda ต่างๆนะคะ มีให้หมดเลยกระบะก็มีนะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ นี่เลย Contact นะคะ หรือเบอร์กิ๊ก 0999691179 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้ ก็หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ